ขณะนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางพายุนูโร หรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นได้ว่าสองข้างทางนะครับ จะเต็มไปด้วยน้ำนะครับ ทีมงานของเรา คุณภาพไม่ยุ่งนะครับ มุ่งทำคอนเทนต์
Wow.
อีกสักหน่อยก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็หน้าเกี่ยวข้าว แต่ว่าตอนนี้ข้าวในนา ไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่น้ำท่วมกันหมดแล้วแถวนี้
บรรยากาศทุ่งนานะครับที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ น้ำท่วมมิดเลยนะครับ บางที่ครับ บรรยากาศวันพายุเข้าที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อที่ในเมืองขอนแก่นนะครับผม ไปกันครับ มาต่อกันที่เมืองขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแถวๆริมบึงหนองโคตรนะครับ ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับ จะเป็นบึงหนองโคตรนะครับ น้ำตอนนี้เต็มตลิ่งเลยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ